อนุโมทนาอย่างไรให้ได้บุญ เราทราบกันดีว่าอนุโมทนามัยหรือการพอยินดีในบุญกุศลที่ผู้อื่นกระทำนั้นเป็นบุญอย่างหนึ่ง จัดอยู่ในบุญกิริยาวัตถุสิบ แล้วการกล่าวคำว่าอนุโมทนานั้นจะเกิดเป็นบุญกุศลในจิตเราได้จริงด้วยเหตุใด คงไม่ใช่แค่เพียงการเอ่ยคำว่าอนุโมทนาเป็นแน่ แท้ที่จริงแล้วการพอยินดีในบุญกุศลที่ผู้อื่นกระทำนั้นเป็นการเจริญมุทิตาภาวนาไปในตัว เมื่อเราเจริญมุทิตาอยู่เนืองๆ ย่อมละความริษยาลงได้ ผู้อื่นมีทรัพย์มาก ทำบุญมาก บุญย่อมส่งผลให้เขามีความสุข หรือเขาได้ทำบุญใหญ่ช่วยเหลือคนส่วนรวมให้พ้นภัย ซึ่งเราทำไม่ได้ เรารู้สึกชื่นชมยินดีในการกระทำนั้น จึงส่งจิตน้อมไปอนุโมทนาบุญกับเขาด้วย เช่นนี้จึงได้บุญบุญเกิดที่จิตที่ชื่นชมยินดีนั้น มุทิตาจิตที่เกิดในขณะนั้น เป็นมโนกรรมเกิดขึ้นทางใจ เมื่อเราเอ่ยคำว่าอนุโมทนาเข้าไปอีก ก็เป็นวจีกรรม และอาจจะมีกายกรรมเพิ่มเข้าไปด้วย จิตเราก็จะเป็นกุศลมากขึ้นด้วย เพราะมีเจตนากรรมที่แรงและชัดเจนขึ้น แต่หากเราเห็นผู้อื่นทำความดี เรารู้ว่าการอนุโมทนาบุญจะได้บุญด้วย จึงกล่าวคำนั้นออกไปโดยที่จิตไม่ได้ชื่นชมยินดี แต่กล่าวไปเพื่อหวังผลบุญนั้นบ้าง จิตที่มีความโลภในบุญกุศล ย่อมเป็นอกุศลในตัวของมันเอง เช่นนี้แล้วจะได้บุญจากตรงไหน ผู้ที่เจริญมุทิตาภาวนาบ่อยๆ เห็นผู้ใดคิดดี ทำดี พูดดี ก็มีใจพอยินดีไปกับเขา แม้ผู้อื่นจะดีเด่นกว่าตนไม่ว่าจะทางใด ก็ยอมรับและยินดีไปกับเขา เมื่อเจริญมุทิตาภาวนาบ่อยๆ ย่อมละความอิจฉาริษยาในจิตของตนลงไปได้ อนุโมทนามัยจึงเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งด้วยเหตุนี้
อย่าลืมกดถูกใจ ติดตาม แจ้งเตือนและแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ในช่องธรรมะทีละก้าวด้วยนะคะ